โอเค สวัสดีครับ มาดูหวยลาวกันนะ งวดวันที่สี่พิมพ์ให้ไป อะไรเอ่ย <laughs> พลาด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 ไปนิดนึง แต่ถูกระบบระบบสี่ตัวนะ ระบบห้าตัว ระบบสี่ตัวออกสามแปดล่างนะครับ เนาะเข้าสามบนนะครับ ไม่เป็นไร เอาใหม่ เดี๋ยวดูงวดวันที่หกนะครับ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เอากระดาษทิชชู่อ่ะ มาดูการงวดวันที่หกเนาะ ก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่ เอ่อ เน้นล่างไปนะครับ เอ้ย ไม่ใช่เน้นล่าง กันล่างไปก็ถูก แล้วก็คนที่ซื้อครบด้วย คือที่พิมพ์ใส่ตัววงกลม เอ้ย ตัวสีแดงๆไว้เนี่ย เป็นเพราะว่า อยาก อยากจะบอกว่า เออ พิมพ์เน้นตัวนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวไม่เน้นเนี่ย คนที่ติดตามอยู่แล้วล่ะ น่าจะรู้ว่า เออ ตัวที่ไม่เน้นเนี่ย ก็ควรซื้อด้วย นะครับ อุ้ย มันเป็นอย่างเงี้ย มันเปื้อนๆอ่ะ ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ มีปากกาไว้บอร์ดปะเนี่ย โอเคมา งวดวันที่หกนะครับ หวยลาว ลาวพัฒนา วันที่ โอ้ย น้องถางออกไปก่อนลูก ลาวพัฒนาวันที่หก ศูนย์เจ็ดทับหกห้านะครับ เด่นที่พิมพ์ได้เนี่ย มีเอ่อ สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็มาบนนะ แล้วก็ แปด เก้า ศูนย์ มาบนนะครับ เหลือตัวอะไรอีก มาบน ในเนี้ย สาม สี่ ห้า มาบนหนึ่งตัว แปด เก้า ศูนย์ มาบนหนึ่งตัว นะครับ ตัวไหนที่ยังไม่ได้ใส่คือมีหนึ่ง สอง แล้วก็หก เจ็ด พิมพ์ว่าตัวเนี้ยไม่มานะครับ ถ้าจะเล่นสามตัว สองตัวนี้ไม่มานะครับ เอามาดูสามตัว สองตัวก่อน สองตัวเนี่ย คือพิมพ์จะเน้นอย่างนี้ เลขพิมพ์เนี่ยจะให้เป็นเน้นบนนะครับ เน้นสามตัวบน สองตัวบนนะครับ สำหรับคนอยากจะกันล่างก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันเนาะ เอามาดูตัวเจาะสองตัวกัน สามแปด สามเก้า สามศูนย์ นะครับ สี่แปด ยังไม่ได้เน้นนะ สี่เก้า สี่ศูนย์ นะครับ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ นะครับ อันนี้ยังไม่เน้นนะ เน้นบนกันล่างจะบอกตรงไหนดี เน้นบนกันล่างนะครับ เน้นบนกันล่างนะ นะ อันนี้สองตัวนะอ่ะมาดูสามตัว ยังไม่เน้นให้นะ สามตัวเนี่ยพิมพ์ ฟันว่ามันน่าจะเป็นต่ำวิน ต่ำวินจะมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาบนสองตัว เท่ากับว่าเนี่ย หนึ่ง สอง เอ้ย หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เนี่ย ก็ใส่แปดเก้าศูนย์เนี่ยเล่นสามตัวได้เลย อันนี้มาบนนะ อันนี้มาบนสองตัว อันเนี้ย น่าจะเป็นหลักร้อยสำหรับตัวพิมพ์นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูสามตัวที่พิมพ์จะเขียนให้ดูนะ ขอเซตหนึ่งก่อน เซตตัวเด่นหนึ่งบนหลัก หลักบนที่จะเล่นสามตัวนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ นะครับ อีกตัวหนึ่ง อีกเซตหนึ่ง เซตสอง เซตสองตัวนี้นะ เอ่อ งวดวันที่หกนะ หวยลาวสำหรับคนที่มาดูทีหลังนะครับ งวดวันที่หก หวยลาวพัฒนานะ เน้นบนกันล่างนะครับ สองตัวบน สามตัวบนนะครับ อ่ะ เซตสอง สอง สาม แปด สอง สาม เก้า สอง สาม ศูนย์ นะครับ เอ่อ เล็กหน่อยนะ เอ่อ สอง สี่ แปด สอง สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ สอง ห้า แปด สอง ห้า เก้า สอง ห้า ศูนย์ นะครับ นะครับ นะ มาดูตัวเน้นกัน ตัวเน้นนะครับ งวดที่แล้วออกอะไร ออกแปด สาม ศูนย์ สาม พิมพ์ว่าเซตนี้มา อีกแล้วเหรอ นะครับ เนาะ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ สามศูนย์สาม สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ สามเก้าสี่เก้าห้าเก้า นะครับ บนนะ เน้นนะ เน้นบน เน้นบนนะครับ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นสามตัวเนี่ยจะเป็นอะไรก็น่าจะเป็นเซตนี้แหละ นะ พิมพ์ว่าไม่น่าจะไกลจากนี้ นะครับ เนาะ สองสี่ศูนย์ พิมพ์ชอบอันนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ชอบ สองห้าเก้า นะครับ หนึ่งสี่ศูนย์ สองสี่ศูนย์ สองห้าเก้า แล้วก็ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ พิมพ์ชอบนะ เน้นบนกันล่างนะครับ เน้นบนกันล่างนะ หวยลาวพัฒนานะครับ วันที่ หก เดือน เจ็ด หกห้า นะครับ โอเค ขอให้โชคดีครับ หวยลาวพัฒนา บ๊ายบาย